ไปสามถ้วยน้ำมันอ่อยมันอ่อย
ว่ายังไงนี่
เออ น้ำมีนกก็ยังได้ละเนาะว่าแต่จีแต่มันถึงเบาจริงๆนะ
ใครยิงเด่งใครยิงเด่งไม่ขึ้นนี่
จักรัวตะวัดชนะวุฒิวิทย์
โอ้
เนาะเกียบแต่โอ้ยังไงกะลักมันคือเก่า
แฟนอะไรนี่แฟนอะไร แฟนหงส์นี่
อืม ว่าตอน หงแพ้ชาวตันหัวเหยียบบ่มีแรงเข้าห้องน้ำเด้อ
แฟนหงส์
อืม
โอ้ชอบหลาย
ว่าชอบ
ชอบหลายบอลิเวอร์
หลายไหมพอๆกันเนอะหงเร็วอะดอกก็ชอบพอๆกัน
เนี่ย
อืม
ชอบมาแต่ไหนแต่ไรเลยอาร์เซนอลไม่ชอบนี่อาร์เซนอล
เออ ว้ายอาร์เซนอลไอ้เจิดนี่อาร์เซนอลเป็นยังไงด้วยอาร์เซนอลเป็นโควิดญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เหรอ
โอ้โห
พูดถึงก็มันบ่ได้มันซีเรียสเด้พูด
ใครเจิดนะ
ว่า เออ
โอ้ก็กลัวนะนี่ โอ้
บ่เองพูด
ยอาร์เซนอลนะปืนแตกอะ
ถ้าเองพูดว่าอาร์เซนอลโอ้ยมันเชิงใส่อารมณ์เฉียดหึ่งหั่งหึ่งหั่ง
เนี่ย โอ้แฟนอาร์เซนอลเป็นมานี่นี่เครียดนี่
เออ
โอ
พูดเด่นพูดยั่วมันบ่ได้ดอกมันเชิงเฉียดเด้
้ นี่ ทำเจิดนะ
เออ
กลัวนะนี่
โอ้
ยี่สู่หงส์ได้ดีวะ
ไอ้เทอร์โบน้องเมียมันก็หมดรูปเลยเนาะ
อืม
บ่เก่งคือหงเลยว่าใจตีไอ้นาโนนทำท่าเดินหนีจีไปยิงพอช่องว่างนิดนึง
อืม
หันมาเลย โอ้สะใจไป เฉียบ
แสดงว่าอาร์เซนอลนี่อ่อนเนี่ย
อ่อน
อ่อนโอ้มันน่ะมันเจ็บยังเคลียร์อยู่น่ะ
โอ้ยเชียร์มันเชียร์ตลอดคือคือกันลูกก็เชียร์อ้วนก็เชียร์
นี่
ครอบครัวชอบอันนี้เลยเชียร์ตามกันเหมือนเลยบ้านหลังเนี่ย
นี่ นี่
แต่ว่าน้องเมียมันไอ้เทอร์โบมัน บาร์เซโลนา
สู้เองไม่ได้แฟนหงส์
ติดตามมานานแล้วเว้ยโอ้ยใจหายตั้งแต่งวดอี
โอ้
เทพเจียลาดนั่นหรอกอ้าวจนบกล้าฟังเอาถึงเหลียเขาสามตน มาเปิดฟังอ้าวมันชนะได้ยังไง ว่าเชื่อใจไปถามใครใครก็แม่นโอ้ตอนตะใคร
อืม
ที่เขาจึงนำยุโรเปียนตัวใหญ่อย่างนะ
ฤดูกาลนี้เป็นยังไงคาดว่า
ขาดว่าก็จิตฟังเข้มกับพื้น
นี่
ก็ทำท่าไปอย่างนั้นแหละ
อืม อาร์เซนอลยี่ยี่ติดฝุ่นเขาบ่
จักจิติดหนึ่งในห้าบ่ดู
โอ้แสดงว่าบ่ดีเลยอาร์เซนอลนี่
บ่ดีสัก
บ่ดีบ่ดีบ่ดีโอ้
น้อง ปืนขึ้นจีขนมตลอดแหละ
อีไปไหนนี่อีไปไหมเนี่ย
มา